สวัสดีครับผมณัฐพงษ์วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้เรามาเที่ยวอยู่ในป่าอ้อยนะครับ แฟนพันธุ์แท้ครับปีที่สองแล้วสำหรับการใช้นวัตกรรม โฟร์ ที นะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวเองก่อน
นางวันเพ็ญจุ้ยอ่วมจ้า
อ่าป้าวันเพ็ญ
จ้า
อ่าป้าวันเพ็ญจุ้ยอ่วม
จ้า
อ้อยพันธุ์อะไรเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย
อ้อยพันเคเก้าห้าจ้า
อ่านะ เค เก้าห้า
จ้า
นะครับเขียวเขียวสวยๆใบตั้งๆแบบนี้ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะครับบอกไว้ก่อนเลยว่าบ่ายโมงแล้วที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้ต่อหกนะครับต่อหก
จ้าจอที่หกจ้า
ต่อที่หกแล้ว
ต่อที่หกแล้ว
ถ้าแบบนี้เลี้ยงเป็นสิบต่อเลยดีไหม
<laughs> ดีจ้า
ไม่ต้องปลูกใหม่ประหยัดเลยใช่ไหมเลี้ยงไปเรื่อยๆด้วยนวัตกรรมตัวนี้เลย
จ้าประหยัด โปรทีจ้า
อ่าต่อหกนี้ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
สองครั้งเองจ้า
ฉีดไปสองครั้งเอง
สองครั้งเอง
ทุกครั้งที่ฉีดไปมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เราเห็นได้บ้าง
มันเขียวขึ้นโตขึ้น
อืม
โตขึ้นโตทันตาเลยจ้ะ
อืมนะครับแล้วลักษณะต้นลำป้องมันเป็นยังไง
จ้า ลำใหญ่ต้นใหญ่
อืมนะครับอันนี้เราคือเรามีความชำนาญกับการปลูกอ้อยมานานทำมานานหรือยัง
จ้า จ้า ก็ทำมาก็หกปีปีนี้แล้วอะ
อ๋อก็คืออ่าตั้งแต่ตอนหนึ่งตอนสองตอนสามตอนสี่เลยอ่าอ้าวนะครับมีความมั่นใจอย่างไรในการใช้นวัตกรรม
จ้า จ้า
โฟร์ ที กับการฉีดพ่นอ้อย
คือชอบที่ว่า เพลี้ยก็ไม่เป็น
อืมไม่มีโรค
เพราะเมื่อคราวที่แล้วนะต้นปอนต้นต้นปีอย่างเงี้ยเป็นเพลี้ย
อ่า
แล้วเอาโฟทีไปฉีดก็ไม่เป็นเลยตอนนี้ยังไม่เป็นเลย ตอนนี้ฉีดไปสองครั้งแล้วยังไม่ยังไม่มีเป็น
อ๋อ เห็นเขียวๆสวยๆสดๆอย่างนี้ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยจ้ะ
อ่านะครับนะอันนี้ภาพจริงนะครับเราอยู่ในแปลงจริงนะครับบ่ายโมงตรงแดดร้อนเปรี้ยงๆเลยสุดยอดจริงๆเลยสำหรับแปลงอ้อยนะครับทั้งหมดกี่ไร่ทั้งหมดกี่ไร่
จ้ะ จ้ะ สิบเจ็ดไร่จ้ะ
สิบเจ็ดไร่
จ้ะ
โอ้รอบที่แล้วได้ไปเกือบสองร้อยตันเนี่ยนะ
จ้ะ
อ่ารอบนี้ถ้ามันได้เท่าเก่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ
จ้ะสุดยอดแล้วจ้ะ
เพราะมันตอหกแล้วนะ
ต่อหกแล้ว
เอออ่าเดี๋ยวเราจะเลี้ยงไปเรื่อยๆ
จ้ะ จ้ะ
จะดูว่าถึงตอสิบตอสิบเอ็ดไหมอ่านะครับ
จ้ะ
ถ้าเป็นแบบนี้เกษตรกรประหยัดขึ้นเยอะไหม
เยอะจ้ะประหยัดได้มาก
เพราะว่าถ้าเราปลูกใหม่รอบนึงใช้เงินเยอะอืมอืม
เกือบสองแสน
อ๋อสิบกว่าไร่นี่นะ
สิบกว่าไร่จะเกือบสองแสน
ต้องลงทุนนะนะ
ต้องลงทุน
โอ้ถ้าถ้าอย่างนี้เราสามารถตัดได้เรื่อยๆทุกปีทุกปีเลี้ยงใหม่เลี้ยงใหม่นะครับเท่าที่เราดูตอนนี้ตอหกสภาพตอหกเนี่ย
จ้ะ ตัดได้เรื่อยๆทุกปี จ้ะ
ใกล้เคียงกับตอหนึ่งตอสองไหม
ใกล้เคียงกับต่อที่สามเลยจ้ะ
อืมสภาพต้นสภาพอะไรเนี่ยนะ
สภาพต้นสภาพอะไรอะ
อืมโอเคก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
ดีมาก
อืมโอเคอ่ะ
จ้า
ขอบคุณป้าวันเพ็ญมากแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของอ้อยในการใช้นวัตกรรม
จ้า จ้า
โฟร์ ที ของเรานะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อครับว่าต่อหกจะได้เท่าไหร่ครับแต่ปีที่แล้วเกือบสองร้อยตันครับเดี๋ยวมาดูว่าปีนี้จะได้เท่าไหร่ครับขอบคุณป้าวันเพ็ญมากสวัสดีคร
จ้า จ้าสวัสัดีจ้า
บ